กระดูกซี่โครงตุ๋นบาร์บีคิวเปื่อยนุ่มขนาดเนี้ย แต่ว่าใช้เวลาทำไม่นานเลย ใครที่ชอบกินเมนูนี้เหมือนกันล่ะก็ลองมาทำตามกันดูนะคะ เคล็ดไม่ลับของฉันคือใช้หม้ออัดแรงดันรุ่นโปรจาก Seagull ปลอดภัยตุ๋นเปื่อยไวประหยัดเวลา
ปลอด
และถ้าจะตุ๋นให้เปื่อยไวใช้หม้อแบบนี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นหม้ออัดแรงดัน ถ้าเทียบกับหม้อต้มทั่วไปต้องใช้เวลา 2 ชั่วโมง แต่นี่เหลือเพียงแค่ 40 นาทีทำให้ช่วยประหยัดทั้งพลังงานแล้วก็เวลากว่า 75%ตรงฝานั้นมีฟิลเตอร์ป้องกันเศษอาหารอุดตันวาล์วถอดล้างทำความสะอาดได้ง่ายไม่เป็นแหล่งสะสมของคราบสกปรกตัวหม้อเสริมแผ่นอัดฐานช่วยให้กระจายความร้อนได้ดีอาหารสุกทั่วถึงแล้วก็ยังสามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภทแถมมาพร้อมกับขนาดใหญ่
อา
8 ลิตร จะใส่ไก่ทั้งตัวหรือซี่โครงทั้งชิ้นแบบนี้ก็ใส่ได้สบาย ใช้งานได้อเนกประสงค์ทั้งเมนูตุ๋นและต้มในใบเดียว
ใช่
พอต้มเข้ากันแบบนี้เสร็จแล้วฉันก็จะตุ๋นต่อค่ะ ปิดฝาได้ง่ายได้ยินเสียงแกรกแบบนี้นี่คือระบบล็อกอัตโนมัติ ตรงนี้เลือกตุ๋นได้ 2 ระดับ ระดับที่ 1สำหรับการตุ๋นผักแล้วก็ปลา ส่วนระดับที่ 2สำหรับการตุ๋นเนื้อสัตว์จากนั้นก็ตั้งเวลาตุ๋นไปเลยค่ะ
จาก
40 นาที พอตุ๋นครบ 40 นาทีแล้วเราก็จะมาเอาไอ้น้ำออกค่ะ ตรงนี้ฉันชอบมากเลยนะคะ ดีไซน์การปรับระดับ เขาจะดีไซน์ให้เลี่ยงการสัมผัสไอ้น้ำที่ออกจากวาล์วมาพร้อมกับ
และ
7 ระบบความปลอดภัยสูงสุดทำให้ใช้งานได้อย่างมั่นใจ และทั้งหม้ออัดแรงดันใบนี้ผลิตจากสเตนเลสสตีล
ใจ
304 ปลอดภัยแล้วก็ทนทานมากๆเลยละค่ะ
ปลอด
เพียงแค่นี้เราก็จะได้ซี่โครงหมูที่เปื่อยนุ่มพร้อมเสิร์ฟแล้ว
ค่ะ
และหม้อตัวนี้เขามี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันนะคะ ทั้ง 6 ลิตร แล้วก็ 8 ลิตรสำคัญตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่ด้วยนะ
ที่
ใครสนใจสามารถกดเลือกซื้อที่ตะกร้าได้เลยหม้ออัดแรงดันรุ่นโปรจาก Seagull ปลอดภัยตุ๋นเปื่อยไวประหยัดเวลา